สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงแคมเปญดีๆครับในเรื่องของการจองคิวออนไลน์ของร้าน ฮอนด้าเอเชีย นะครับวันนี้บอกเลยว่าทางเพจเอเชียซิตี้มอเตอร์มอไซค์ Honda ชลบุรีของเราก็มีในเรื่องของการจองคิวออนไลน์ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถจองคิวได้เลยครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับเพราะว่าจองคิวแล้วรับทันทีลด 5% เลยครับผมบอกเลยว่าอย่ารอช้าครับที่ร้าน ฮอนด้าเอเชีย ครับผม ช้ากว่ากับพี่ของเราก็มีเหมือนกันครับ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชีย ครับในเรื่องของการออนไลน์ครับผมนี่ฮะ add ไลน์ตรงนี้นะครับครั้งแรกเลยนะครับแค่สแกน QR code นะครับลดทันที 20 บาทครับผมต่อไปนะครับเพียงลูกค้าจองคิวใน Line แอปพลิเคชันของ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชีย นะครับก็ลด 5% เหมือนกับ
ยังไงฝากไว้ด้วยครับ
ยังไง
ทั้งสองช่องทางเลย
ไม่ว่าทาง Line แอปพลิเคชันของทางเอเชียซิตี้มอเตอร์มอไซค์ Honda ชลบุรีและ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชีย นะครับอย่าลืมครับ add ไลน์จองคิวรับทันทีส่วนลด 5% ครับผม